มาครับผม ครัวนายช่างหนูรักหัวหอม วันนี้จะมาผัดกะเพราหอยครับผม มา พริกครับ พริกแห้ง พริกจินดา แล้วก็กระเทียมครับ ตำรวมกันนะครับ เหมือนกับผัดกะเพราทั่วไปครับ แต่มันเปลี่ยนจาก จิ๊นจากไก่เป็นหอยมาได้ครับผม <laughs> เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบ หนึ่งในเมนูสิ้นคิดนะครับผม พูดง่ายๆ อย่าง <laughs> ใส่หอยไปเลยครับ หอยนี่ผมเพิ่งเอาหน้านะครับ เอาหน้า เอากุ๊กกุนแล้ว บ่ได้ตั้งใจไปซื้อนะครับ ตั้งใจไปถาม บ่ได้ไปซื้อมาก้านะครับว่า มีหอยตี้เปิ้นกกก้นแล้วก่อ กกก้นแล้วก่อ ไงวะ อย่างบ้านอยู่หน้าบ้านเลย <laughs> เราจะเอาน้ำโคกใส่แล้วเราจะอ่อมไว้กำครับ อบหอยสุกครับ อบครับ น้ำหอยจะออกมาครับผม จับหอยครับ โอเคครับผม หลังจากอบมาแล้ว 5 นาทีครับ สุกแล้ว หอยนี่นะครับ ต้องอบเหมือนครับ น้ำออกนะครับ แล้วเราก็จะมาปรุงรสครับผม ปรุงรสเหมือนทั่วไปครับ เหมือนผัดกะเพราทั่วไป ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมครับ ใส่ครับ รสดีครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่รสดีครับ อันนี้ขาดบ่ได้นะครับเนี่ย ใบกะเพรา ใบกะเพราครับ เนี่ย ใส่นักครับ มันจะได้หอมครับเนี่ย เสียงอาจจะบ่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะ โอ้ ลืมใส่ไมค์ครับวันนี้ จริงมาเจ๊านี่ก็ติดภารกิจอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีคลิปอย่างตี้จะตัดละ เมียสั่งว่า ตัดคลิปมาหนึ่งคลิป ถ่ายคลิปมาหนึ่งคลิป เนี่ย เลย มีหอยในตู้เย็น เดี๋ยวเอามาผัดกะเพรา สำหรับมิตรรักแฟนเพจครับ แต่วันนี้นัดลูกค้าไปแล้วครับ เดี๋ยวนายช่างจะไปหาลูกค้าข้างนอกครับ มา เสร็จร้อยครับผม ผัดกะเพราหอย ผัดกะเพราหอยจุ๊บครับ ครัวนายช่าง ครัวของผม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาครับผม ยอกครับ ยอก <laughs> เหมาะครับเหมาะเนี่ย เอาดิครับผมครับ ปลาปิ๊ดนะครับเนี่ยนะ สักหัวคอเอิบครับ กินได้ กินได้ <laughs> มันก็เหมือนแกงหอยจุ๊บนะครับผม มาครับผม ยอกครับ ยอก